ดีค่ะนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์ในวันนี้นะคะเราจะมาเริ่มเรื่องการขึ้นและตกของดวงจันทร์นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องนี้กันนะคะ อ่าก่อนอื่นเดี๋ยวคุณครูอ่าก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักดวงจันทร์กันก่อนนะคะดวงจันทร์เนี่ยเป็นบริวารของโลกนะคะเป็นดาวซึ่งเป็นบริวารของโลกโคจรอยู่รอบๆโลกของเรานะคะถามว่าเราเห็นดวงจันทร์ตลอดเวลาไหมเราเห็นดวงจันทร์ตลอดเวลานะคะไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืนนะคะแต่กลางวันเนี่ยเราจะเห็น ไม่ชัดเท่ากับเวลากลางคืนนั่นเพราะว่าดวงจันทร์เนี่ยเป็นดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเองนะคะการที่เราเห็นแสงของดวงจันทร์เนี่ยเป็นการสะท้อนแสงมาจากแสงของดวงอาทิตย์นะคะเพราะฉะนั้นเวลากลางวันเนี่ยเมื่อแสงดวงอาทิตย์มันจ้าเกินไปเนี่ยเราก็จะมองเห็นดวงจันทร์ไม่ชัดนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูการขึ้นและตกของดวงจันทร์นะคะการขึ้นและตกของดวงจันทร์เนี่ยเกิดจากดวงจันทร์หมุนรอบตัวเองนะคะในทิศทวนเข็มนาฬิกาเช่นเดียวกับโลกของเราเลยนะโลกของเราก็หมุนรอบตัวเองในทิศทวนเข็มนาฬิกานักเรียนลองนึกถึงการหมุนของนาฬิกานะคะการหมุนของนาฬิกาก็คือจะหมุน อ่าในแนวเป็นไงคะจากทิศตะวัน ออกไปทิศตะวันตกใช่ไหมอ่าทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกนะแต่โลกนะคะหมุนจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกนะคะดวงจันทร์ก็เช่นเดียวกันนะคะดวงจันทร์เนี่ยใช้เวลาในการโคจรรอบโลกเนี่ย อ่านานนะคะดวงจันทร์ใช้เวลาในการโคจรรอบโลกเนี่ยนานกว่าเวลาที่โลกเนี่ยหมุนรอบตัวเองซึ่งดวงจันทร์จะปรากฏขึ้นทางด้านทิศตะวันออกและตกทางด้านทิศตะวันตกหมุนเวียนเป็นแบบรูปแบบนี้ซ้ำๆนะคะ ขึ้นทางทิศตะวันออกตกทางทิศตะวันตกแล้วก็หมุนเวียนเป็นแบบรูปซ้ำๆนะคะ อ่ามาดูต่อนะคะมาดูความสัมพันธ์นะคะระหว่างดวงอาทิตย์โลกและดวงจันทร์นะคะโลกเราเนี่ยเป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่งเป็นบริวารของดวงอาทิตย์นะคะเดี๋ยวเวลาเราเรียนเรื่องระบบสุริยะเนี่ยเราจะเข้าใจนะคะว่าเป็นยังไง โลกเนี่ยเป็นดาวเคราะห์ซึ่งหมุนรอบดวงอาทิตย์นะคะเป็นบริวารของดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ก็เป็นบริวารของโลกนะคะดวงจันทร์หมุนรอบโลกนะ ในดาวสามดวงนี้นะคะดวงอาทิตย์ใหญ่สุดรองลงมาคือโลกและเล็กสุดคือดวงจันทร์นะคะดวงอาทิตย์เป็นดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองส่วนโลกและดวงจันทร์ไม่มีนะคะ มาดูการเคลื่อนที่ ปรากฏของดวงจันทร์นะคะ ดูแบบนี้นะคะนักเรียน อ่าดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นศูนย์กลางนะคะ แล้วก็มีดาวต่างๆเนี่ยโคจรอยู่รอบดวงอาทิตย์รวมทั้งโลกของเราด้วยนะคะ รวมทั้งโลกของเราด้วย และโลกของเราก็ไปโคจรรอบรอบดวงอาทิตย์ด้วยนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ โลกหมุนรอบตัวเองเนี่ยหนึ่งรอบใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือว่าหนึ่งวันนั่นเองนะคะ แล้วก็มีทิศทางการหมุนเนี่ยจากทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออกหรือในทิศทวนเข็มนาฬิกานั่นเองนะคะ ทำให้เราเนี่ยเห็นการเคลื่อนที่ปรากฏของดวงจันทร์จากทิศตะวันออกไปยังทิศตะวันตก เรียกปรากฏการณ์นี้ว่าการขึ้นและตกของดวงจันทร์นั่นเองนะคะ การเคลื่อนที่ปรากฏของดวงจันทร์ทำให้เกิดปรากฏการณ์กลางวันและกลางคืนนะคะ จริงๆแล้วอ่ะการหมุนรอบตัวเองของโลกอ่ะทำให้เกิดกลางวันกลางคืนนะคะ เพราะว่ากลางวันก็คือโลกเนี่ยด้านที่หันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์เนี่ยจะเป็นเวลากลางวัน ด้านที่หันออกจากดวงอาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นเวลากลางคืนนะคะ ทีนี้การโคจรของดวงจันทร์เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ทำให้เกิดนะคะ ก็คือการเกิดข้างขึ้นและข้างแรมนะคะ ดวงจันทร์เนี่ยมีการหมุนรอบตัวเองแล้วก็โคจรรอบโลกไปด้วย ซึ่งดวงจันทร์รับแสงจากดวงอาทิตย์ครึ่งดวงตลอดเวลานะคะทำให้เกิดด้านสว่าง แต่ด้านที่อยู่ตรงข้ามกับดวงอาทิตย์เนี่ยก็จะถูกบังด้วยเงาของตัวเอง ก็จะทำให้เกิดด้านมืดนะคะ อ่า จึงเกิดเป็นความสัมพันธ์ของดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และโลกนะคะ ดวงจันทร์ถ้าดวงจันทร์โคจรมาอยู่ระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์นักเรียนดูภาพนี้นะคะ อ่า ดวงจันทร์มาอยู่ตรงกลาง นักเรียนจะเห็นว่าดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นเหมือนดวงไฟขนาดใหญ่มันแสงก็จะมาทบดวงจันทร์มากระทบดวงจันทร์ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะสว่าง แต่ฝั่งที่หันเข้าหาโลกเป็นไงคะลูก จะมืดนะคะ ฝั่งที่หันเข้าหาโลกจะมืดนะ อ่า อันนี้เป็นกรณีที่อยู่ตรงกลางนะคะ ดวงจันทร์จะหันด้านเงามืดเข้าหาโลก เพราะฉะนั้นตำแหน่งปรากฏของดวงจันทร์ที่อยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์ทำให้ไม่สามารถมองเห็นดวงจันทร์นะคะ เมื่อปรากฏเงามืดทั้งดวงเราเรียกวันนี้ว่าวันแรมสิบห้าค่ำหรือว่าคืนเดือนแรมนะคะ ก็คือมีส่วนมืดเต็มดวงนะ อ่ะแต่ถ้าดวงจันทร์โคจรมาอยู่ด้านตรงกันข้ามกับดวงอาทิตย์ล่ะ ดูภาพนี้นะ เมื่อดวงจันทร์มาอยู่ตรงข้ามกับดวงอาทิตย์นะคะ ฝั่งนี้ของดวงจันทร์หันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์ อันนี้โลกไม่ได้บังนะ อาจจะอยู่ในคนละแนวระนาบกันนะคะ แสงของดวงอาทิตย์ก็จะมากระทบกับบนพื้นผิวดวงจันทร์ เพราะคนบนโลกก็จะเห็นดวงจันทร์สว่างเต็มดวงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าดวงจันทร์หันด้านที่ได้รับแสงอาทิตย์เข้าหาโลก ก็จะทำให้เราเนี่ยมองเห็นดวงจันทร์เต็มดวง เรียกวันนี้นะคะว่าวันขึ้นสิบห้าค่ำหรือวันเพ็ญนั่นเองค่ะ ทีนี้ถ้าดวงจันทร์โคจรมาตั้งฉากระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์ล่ะอ่าเป็นแบบนี้มาตั้งฉากใช่ไหม อ่าวันแสงที่ดวงอาทิตย์มากระทบดวงจันทร์เนี่ยมันก็จะไม่ได้เต็มนะคะไม่เต็มดวงนะ ไม่เต็มดวงทำให้เรามองเห็นด้านสว่างและด้านมืดของดวงจันทร์เนี่ยมีขนาดเท่ากันเราเรียกวันนี้ว่าวันขึ้นแปดค่ำและวันแรมแปดค่ำคนบนโลกนะคะจะเห็นดวงจันทร์สว่างแค่ครึ่งเดียวนะคะก็จะเป็นขึ้นแปดค่ำไม่ว่าจะตั้งฉากด้านนี้หรือด้านนี้นะคะอ่าเราจะดูทิศทางการหมุนของดวงจันทร์ด้วยนะคะ อ่าทำให้เกิดปรากฏการณ์นะคะที่เรียกว่าข้างขึ้นข้างแรมนะคะอันนี้ก็คือดวงจันทร์ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์นิดหนึ่งนะคะ ถ้าส่วนสว่างของดวงจันทร์ค่อยๆเพิ่มขึ้นแบบนี้นะคะเรียกว่าส่วนสว่างค่อยๆเพิ่มขึ้นเราเรียกว่าข้างขึ้นแต่ถ้าส่วนสว่างของดวงจันทร์ค่อยๆลดลงอย่างนี้นะคะเราเรียกว่าข้างแรมนะอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าส่วนสว่างของดวงจันทร์ค่อยๆเพิ่มขึ้นเราเรียกว่าข้างขึ้นแต่ถ้าส่วนสว่างตรงนี้นะคะ ค่อยๆลดลงเราเรียกว่าข้างแรมนะคะนักเรียนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างขึ้นข้างแรมกันนะคะ สำหรับการเกิดข้างขึ้นนะคะนักเรียนดูนะนักเรียนดูความสัมพันธ์นะคะของดวงอาทิตย์ดวงจันทร์แล้วก็โลกนะคะ อ่า ถ้าตรงนี้นักเรียนดูนะคะจากที่ว่าดวงจันทร์เนี่ย มืดสนิทนะคะตรงนี้คนที่อยู่บนโลกเนี่ยเห็นดวงจันทร์มืดสนิท นักเรียนดูนะคะ ถ้าดวงจันทร์อยู่ระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์เนี่ย ดวงจันทร์ที่หันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์จะสว่างดวงจันทร์ที่หันหน้าเข้าหาโลกเนี่ยจะมืดนะคะเพราะฉะนั้นคนบนโลกจะเห็นตำแหน่งเนี้ยมืดสนิทนี่คือภาพที่คนบนโลกมองเห็นนะคะทีนี้พอ เนื่องจากว่าดวงจันทร์เนี่ยโคจรรอบโลกในทิศ ทวนเข็มนาฬิกานะคะก็คือทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออกนะคะพอมาอยู่ตำแหน่งนี้ส่วนสว่างเพิ่มขึ้นนะคะพอมาอยู่ตั้งฉากนะคะตั้งฉากกับโลกส่วนสว่างก็ สว่าง เพิ่มขึ้นเป็นครึ่งดวงนะคะเราเรียกว่าขึ้นแปดค่ำนะ อ่า ทีนี้นะคะ ถ้าเรามาสรุปนะคะข้างขึ้นก็คือช่วงเวลาที่มองเห็นดวงจันทร์เนี่ยค่อยๆสว่างขึ้นก็คือจากแรมสิบห้าค่ำมาเป็นข้างขึ้นแบบนี้ค่ะนะคะขึ้นสว่างขึ้นเรื่อยๆจนจนมาอยู่ตรงกันข้ามนะคะจนดวงจันทร์เนี่ยมาอยู่ตรงกันข้ามอยู่ระหว่างโลกอยู่กลางนะคะดวงจันทร์ก็จะสว่างเต็มดวงอย่างเงี้ยเราเรียกว่าข้างขึ้นก็คือช่วงเวลาที่เรามองเห็นดวงจันทร์เนี่ย ค่อยๆสว่างขึ้นในแต่ละคืนจนสว่างเต็มดวงนะคะเราเรียกว่าข้างขึ้นซึ่งจะกินเวลาเนี่ยสิบห้าวันนะคะเราจะมองเห็นดวงจันทร์เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงหัวค่ำนะ อ่าเห็นไหมคะขึ้นสิบห้าค่ำนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นข้างแรมบ้างนะคะนักเรียนอ่าข้างแรมนักเรียนดูนะ อ่าข้างแรมตรงนี้ค่ะ อ่านับจากขึ้นสิบห้าค่ำนะข้างแรมนะคะสิบห้าค่ำเนี่ยคือสว่างเต็มดวงใช่ไหมทีนี้ส่วนสว่างค่อยๆเป็นไงลูกลดลงมาทางด้านล่างนี้นะคะส่วนสว่างค่อยๆลดลงถ้าอยู่ตั้งฉากเนี่ยก็คือแรมแปดค่ำนะคะแล้วก็ลดลงลดลงจนมืดสนิททั้งดวงเราเรียกว่าแรมสิบห้าค่ำนะคะหรือว่าคืนเดือนมืดหรือคืนเดือนดับนะคะอาจากขึ้นสิบห้าค่ำนะคะเมื่อส่วนสว่างค่อยๆลดลงเนี่ยก็จะเป็นตรงนี้อาจจะเป็นแรมหนึ่งค่ำแรมสองค่ำแรมสามค่ำแรมสี่ค่ำส่วนสว่างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะแรมแปดค่ำก็คืออ่ามืดครึ่งหนึ่งสว่างครึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็อาจจะเป็นแรมอ่าสิบสองนะคะแรมสิบสองค่ำก็ ส่วนมืดเนี่ยก็เยอะขึ้นแล้วก็เป็นแรมสิบห้าค่ำส่วนมืดเนี่ยก็เยอะที่สุดนะคะอันนี้เป็นช่วงข้างแรมนะคะช่วงเวลาที่มองเห็นดวงจันทร์เนี่ยค่อยๆมืดลงในแต่ละคืนจนมืดสนิททั้งดวงมีระยะเวลาประมาณสิบห้าวันนะคะเราจะเห็นดวงจันทร์เนี่ย เกิดข้างขึ้นในช่วงเช้ามืดนะคะอันนี้สำหรับการเกิดข้างขึ้นข้างแรมทีนี้เดี๋ยวเราไปดูงานนะคะเราไปดูใบงานของนักเรียนกันนะคะอ่านะคะเดี๋ยวเรามาดูใบงานการที่ครูให้ไปนะคะอันนี้นะคะเป็นใบงานการขึ้นตกของดวงจันทร์นะคะข้อแรกเนี่ยให้เรียนระบายสีภาพที่แสดงการขึ้นตกของดวงจันทร์นะคะที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นนะคะเมื่อกี้เราบอกแล้วว่าดวงจันทร์เนี่ยขึ้นทางทิศตะวันออกเพราะฉะนั้นนี่คือทิศขึ้นนะคะลูกศรขึ้นแล้วก็ตกทางทิศตะวันตกนะคะนักเรียนก็เขียนทิศที่ดวงจันทร์ตกแล้วก็ทิศที่ดวงจันทร์ขึ้นนะคะดวงจันทร์เป็นดาวบริวารของโลกมีแสงสว่างในตัวเองไหมไม่มีนะคะไม่มีแสงสว่างในตัวเองเป็นการสะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์นะคะแสงที่มองเห็นจากดวงจันทร์เกิดขึ้นจากสิ่งใดอ่ะก็อย่างที่บอกว่าแสงที่เกิดขึ้นจากดวงจันทร์เนี่ยเป็นแสงที่เรามองเห็นเป็นแสงที่มองเห็นมาจากดวงอาทิตย์ไปตกกระทบบนดวงจันทร์นะคะแล้วก็สะท้อนมายังโลกดวงจันทร์จะขึ้นจากขอบฟ้าทางทิศใดและลับขอบฟ้าไปทางทิศใดอ่าก็อย่างที่บอกว่าขึ้นอ่าขึ้นทางทิศตะวันออกแล้วก็ตกทางทิศตะวันตกนะคะเหมือนดวงอาทิตย์เลยนักเรียนคิดว่าดวงจันทร์ขึ้นตกในเวลาเดิมทุกวันหรือไม่นะคะไม่นะคะไม่เหมือนเดิมทุกวันเพราะว่าการหมุนรอบตัวเองของโลกกับดวงจันทร์เนี่ยใช้เวลาไม่เท่ากันนะคะข้อที่ห้าการขึ้นตกของดวงจันทร์แตกต่างจากการขึ้นตกของดวงอาทิตย์หรือไม่ก็คือแตกต่างกันในช่วงเวลาการขึ้นตกนะคะมีช่วงเวลาตรงกันข้ามกันก็คือดวงอาทิตย์เนี่ยขึ้นกลางวันตกตอนอ่าขึ้นตอนเช้าตกตอนเย็นนะคะดวงจันทร์ก็จะขึ้นตอนเย็นตกตอนเช้าแบบนี้เป็นต้นนะคะ ข้อที่หกนะคะเมื่อเราสังเกตดวงจันทร์ในวันขึ้นสิบห้าค่ำหรือว่าคืนวันเพ็ญเนี่ยถ้าวันเพ็ญดวงจันทร์ที่เราสังเกตเห็นก็คือจะสว่างเต็มดวงนะคะอ่าข้อที่เจ็ดดวงจันทร์มีการหมุนรอบตัวเองหรือไม่หมุนไหมคะลูกหมุนนะแล้วก็ใช้เวลาเนี่ยประมาณยี่สิบเจ็ดนะคะใช้เวลาประมาณหมุนรอบตัวเองยี่สิบเจ็ดวันนะคะ ข้อที่แปดดวงจันทร์เนี่ยมีการโคจรรอบโลกหรือไม่นะคะอ่าถ้าโคจรรอบโลกใช้เวลาเท่าไหร่ก็ตอบว่าดวงจันทร์เนี่ยมีการโคจรรอบโลกนะคะใช้เวลาประมาณยี่สิบเก้าวันนั่นเองนะคะอันนี้นะนักเรียนก็ไปตอบในตัวเองนะ อ่าทีนี้ใบงานที่สองนะคะเรื่องข้างขึ้นข้างแรมนะให้นักเรียนระบายสีนะคะให้เรียนระบายสี นักเรียนก่อนอื่นนักเรียนหาก่อนหาอะไรคะลูกขึ้นสิบห้าค่ำ อ่าขึ้นสิบห้าค่ำเอาแบบนี้นะถ้าเป็นสว่างเต็มดวงให้ใช้สีเหลืองนะคะถ้าด้านมืดให้ใช้สีดำอ่าตอนนี้เราหาขึ้นสิบห้าค่ำก่อนขึ้นสิบห้าค่ำก็คืออะไรลูกสว่างเต็มดวงก็ควรระบายสีเหลืองใช่ไหมคะแล้วก็แรมสิบห้าค่ำ มืดสนิทก็ระบายสีดำทีนี้พอขึ้นปุ๊บมันจะเป็นข้างอะไรข้างแรมค่อนข้างแรมส่วนสว่างจะค่อยๆเป็นไงลูก ส่วนสว่างค่อยๆลดลงก็ระบายสีดำเพิ่มทีละนิดทีละนิดทีละนิดจนสีดำเต็มดวงมาถึงแรมสิบห้าค่ำใช่ไหมอ่าทีนี้ก็เป็นข้างขึ้นข้างขึ้นก็ต้องเป็นไงขึ้นสองค่ำก็ส่วน จากมืดสนิทก็ส่วนสว่างก็ค่อยๆเป็นไงลูกค่อยๆเพิ่มขึ้นก็เพิ่มในส่วนสีเหลืองขึ้นมาเพิ่มส่วนสีเหลืองขึ้นมาเพิ่มส่วนสีเหลืองขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆจนเต็มดวงที่สิบห้าค่ำตรงนี้ลองทำดูนะคะ ใช้ ถ้าขึ้นเนี่ยหาไประบายที่ขึ้นสิบห้าค่ำกับแรมสิบห้าค่ำก่อนขึ้นสิบห้าค่ำก็คือเต็มดวงสีเหลืองทั้งดวงแรมสิบห้าค่ำก็คือมืดสนิทสีดำทั้งดวงทีนี้เมื่อเมื่อข้างแรมแล้วพอแรมสิบห้าค่ำมันจะเป็นข้างขึ้นก็ส่วนสว่างค่อยๆเพิ่มขึ้นค่อยๆเพิ่มขึ้นตรงนี้ก็จะมาซ้ำข้างบนเห็นไหมขึ้นสองค่ำนี้ขึ้นสองค่ำซ้ำกันก็ส่วนสว่างค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนเต็มดวงเพราะฉะนั้นอันเนี้ยวาดส่วนสว่างเพิ่มขึ้นนะคะ พอเป็นแรมสิบห้าค่ำขึ้นสิบห้าค่ำปุ๊บส่วนสว่างก็ค่อยๆลดลงนะทีนี้อย่าลืมว่าแปดค่ำเป็นไงลูก แปดค่ำเนี่ยต้อง สว่างครึ่งหนึ่ง แล้วก็มืดครึ่งหนึ่งนะคะสว่างครึ่งหนึ่งแล้วก็มืดครึ่งหนึ่งนะ อ่า ไอ้ขึ้นแปดค่ำก็เช่นเดียวกันนะคะ สว่างครึ่งหนึ่ง แล้วก็มืดครึ่งหนึ่งนะอ่า ลองดูนะคะ ทีนี้ ถ้าเพิ่มนะคะเพิ่มเนี่ยให้เพิ่มแสงให้เพิ่มแสง ถ้าเพิ่ม ถ้าข้างขึ้นเนี่ยให้เพิ่มแสงฝั่งขวามือนะคะ อ่าถ้าลดลงเนี่ยให้เพิ่มสีดำฝั่งขวามือสมมติว่าตรงนี้สิบห้าค่ำแรมสิบห้าค่ำใช่ไหม ทีนี้เมื่อความมืดลดลงก็ แรมสิบห้าค่ำตรงนี้ส่วนสว่างเพิ่มขึ้นก็เพิ่มแสงสีเหลืองด้านขวามือนะคะตรงนี้ข้างขึ้นสิบข้างขึ้นสิบห้าค่ำ อ่าส่วนสว่างลดลงให้เพิ่มสีดำทางด้านขวามือนะลูกให้เพิ่มแถบสีดำทางด้านขวามือนะส่วนสว่างลดลงนะคะให้เพิ่มแถบสีดำทางด้านขวามือโอเคไหม นะคะ อ่าทีนี้มีคำถามสองข้อทำไมเราถึงมองเห็นดวงจันทร์มีแสงสว่างล่ะก็เพราะว่าแสงดวงจันทร์เนี่ยได้รับแสงสะท้อนจากดวงอาทิตย์นะคะ อ่ามีการดวงแสงดวงอาทิตย์มาตกกระทบดวงจันทร์แล้วก็สะแทสะท้อนมายังโลกนะคะทำให้เรามองเห็นนะข้อสองทำไมแต่ละคืนดวงจันทร์จึงมีรูปร่างเปลี่ยนไปนะคะอ่าเกิดจากแสงดวงอาทิตย์ที่กระทบดวงจันทร์แล้วก็สะท้อนกลับมายังเราซึ่งอยู่บนโลกเนี่ยดวงจันทร์เนี่ยมีการโคจรรอบโลกเพราะฉะนั้นตำแหน่งต่างๆของดวงจันทร์เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปในแต่ละคืนนะคะ ทำให้มุมมองที่เราเห็นเนี่ยก็ทำให้มีแสงสว่างที่ต่างกันนั่นเองนะคะก็เนื่องจากว่าดวงจันทร์โคจรรอบโลกนะทำให้ ตำแหน่งของดวงจันทร์ในคืนต่างๆเนี่ยเปลี่ยนไปมัน ดวงจันทร์ก็จะได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ที่แตกต่างกันนะคะก็ทำให้ดวงจันทร์เนี่ยมีรูปร่างเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนะ โอเคหวังว่านักเรียนจะทำได้นะคะ หวังว่านักเรียนจะทำใบงานนี้ได้นะโอเคถ้าทำไม่ได้ยังไงเดี๋ยวเราค่อยคุยกันทางช่องทางซูมนะคะนักเรียนสำหรับวันนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะทุกคน